ฮัลโหลทุกคนสวัสดีหน่อยค่ะสวัสดีสีสทุกคนเราจะทำรูปเห็นนหมเราจะทำรูปนั่นไม่รู้ดิอุกสวยเจะทำรูปอะไรไม่รู้ในทุกคนหญ่ดูดิโอ้ยมันถุงใหญ่มากเลยนะ ตัวบลูีไรสีฟ้าทั้งนั้นเลยอลาวานดีกว่าอมาอืมเามาาหนก็ราย้ายออกมานอกกระบะนะลูกนี่ทุกค้านี่นีเราจะปั๊มปลาให้ดูนะกี่บาทดเนโอเคปลากี่บาทอะร้อยได้หกร้อยบาทว้าววหกหกร้อยบาท ลูกมะนาวอย่าให้ออกมานอกเอ,อกระบะมันนั้นหนกนะสสีชมพูมมด,ด้วยเออเอาทำให้มันสวยๆได้ไหมให้มันเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างอะ ปฏิมากรรมทุกคนทำอะไรอ๋อมันมีเป็นขั้นบันไดเนาะนี่ก่อนแงทานก่อนทานท้จก่อนนอักเลยทุกคนทุกคนมที่น้องบีมเล่นเลยอ่ะพี่อยากได้เลากพี่เลยสั่งให้นี่สนุกมากอยอย่าเพิ่งเอาเอาไปเก็บไปก่อนเอาไปเก็บเยอะเนาะเราขอทำเพ็ก่อน อะไรน่ะของนี่มันเป็นหลังคาเป็นหลังคาแล้วมันไม่ไววข้างล่างละเอาขึ้นมาข้างบนสิเดี๋ยวเราทำให้นี่เอาวางไว้บนปราสาทดิแม่หนีพี่มิกครับผม ได้ยังไงแม่บอกว่ายังไงเา่าหกหกนะไปฝั่งโน้นได้อย่ามาหกใส่พรมหนูใช่มันเก็บยากใช่นี่ทุกคนนี่นี่นะเขาเรียกว่ากำแพงนะทุกคนนะ